ครับถ้างั้น Stock Focus กับพี่นพครับนพเชิญเลยครับ
ครับ สวัสดีครับฟุกสวัสดีครับไบรท์ก็สัปดาห์ที่แล้วตลาดหุ้นไทยไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าหลุดระดับ 1430 แล้วก็ไม่พอหลุดระดับ 1,400 จุดด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดต่ำในรอบเกือบ 3 ปีนะครับ ปัจจัยหลักๆก็ที่กดดันเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม ก็คือเรื่องของ bond yield ที่ยังมันเดินหน้าขึ้นต่อนะครับ ตอนนี้ก็เกือบๆที่จะทะลุระดับ 5%แต่ว่าเมื่อวันจันทร์ที่เราหยุดไปเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นผลจากเรื่องของตัวเศรษฐกิจสหรัฐเขายังดูแข็งแกร่งอยู่นะครับ แล้วก็รวมถึงประธานเฟดเนี่ยก็ส่งสัญญาณว่า อาจจะต้องจำเป็นต้องใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวด เพื่อที่จะกดดันเงินเฟ้อเนี่ยให้มันตกลงมาอยู่ที่ระดับ 2%ตามเป้าหมายที่เขามองไว้นะครับ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของสถานการณ์การสู้รบในอิสราเอลนะครับ อันนี้ก็ยังคงยืดเยื้อแล้วก็อาจจะรุนแรงขึ้น อันนี้ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความกังวลว่าอาจจะกระทบกับเรื่องของเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นผลลบกับเรื่องของสินทรัพย์เสี่ยง ในขณะที่ปัจจัยในประเทศเองก็คือเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลเนี่ยนอกจากก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ย ก็อาจจะมีการเลื่อนไม่ทันวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยงบประมาณที่มันล่าช้าอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวเงินดิจิทัลเนี่ยมันก็เอามาซ้ำเติมนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็อาจจะขาดแรงส่งจากเรื่องของงบประมาณล่าช้าเป็นทุนเดิม แล้วก็เรื่องของการแจกเงินดิจิทัลที่มันล่าช้าก็อาจจะทำให้ เงินดิจิทัลอาจจะไปเข้าสู่ช่วง Q2 เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นผลลบกับเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยผมคิดว่าตลาดเนี่ยน่าจะยังมีความผันผวนอยู่ เพราะว่าปัจจัยในเรื่องของ bond yield เนี่ยถึงแม้ว่าเราไม่คิดว่า bond yield จะขึ้นไปทะลุระดับ 5% นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะยังทรงตัวอยู่ในระดับสูง ส่วนสถานการณ์การสู้รบในอิสราเอลเนี่ยผมคิดว่าก็ยังคงจะมีความรุนแรงอยู่ แล้วก็อาจจะยืดเยื้อได้อยู่นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่มันยังคงปกคลุมตลาดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตลาดเนี่ยก็ยังคงมีความผันผวน แต่ว่ายิ่งผันผวนเท่าไหร่เนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะมีโอกาสที่จะ rebound มากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปดู forward PE ของเซ็ตตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ระดับประมาณ 14 เท่า 14 เท่าเนี่ยก็ถือว่าอยู่ที่ระดับลบ1 standard deviation อันนี้ก็ถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับ แต่ว่าในแง่ของปัจจัยเทคนิคเองเนี่ยก็ถือว่าดีด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในภาวะ oversold ในแง่ของ daily chart นะครับ แต่ว่าในแง่ของ weekly chart เนี่ยมันก็อยู่ในเขต oversold เหมือนกัน ซึ่งเราไม่เคยเห็นนะครับตั้งแต่เราเกิดวิกฤตตอน โควิดตอนปี 2020 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่อาจจะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันดูน่าสนใจมากขึ้น คนที่รับความเสี่ยงได้สูงเนี่ยก็อาจจะเข้าไปเก็งกำไรได้นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยผมคิดว่าแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่ 1380 แล้วก็แนวรับถัดไปก็อยู่ที่ 1360 ส่วนแนวต้านเนี่ยยังมองไว้ที่ประมาณสัก 1430 เป็นหลักนะครับสำหรับหุ้นเด่นในสัปดาห์นี้เนี่ยผมคิดว่า เราจะมองเป็นหุ้นพื้นฐานที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยกลับปรับตัวลงมาค่อนข้างมากในช่วงเดือนนี้นะครับซึ่งน่าจะเป็นจังหวะในการเข้าลงทุนได้เพราะว่ามีโอกาสที่จะ rebound นะครับตัวแรกที่อยากจะแนะนำก็คือตัว SNNP นะครับก็คาดกำไรไตรมาส3เนี่ยน่าจะโตทั้ง year on year แล้วก็ quarter on quarter นะครับถ้า year on year เนี่ยจะโต 16% quarter on quarter เนี่ยโต 5% ครับก็คาดว่ากำไรเนี่ยจะอยู่ที่164ล้านบาทหลักๆก็มาจากยอดขายในประเทศแล้วก็ยอดการส่งออกเนี่ยที่ดีขึ้นแล้วก็ในไตรมาส4เนี่ยก็เข้าสู่ High Season แล้วก็กำลังการผลิตใหม่ที่เวียดนามเนี่ยก็เริ่มติดตั้งแล้วอันนี้ก็น่าจะทำให้หนุนตัวยอดขายไตรมาส4แล้วก็กำไรในไตรมาส4เนี่ยยังสามารถที่จะเติบโตต่อได้นะครับเราให้เป้าหมายเชิงกลยุทธ์สำหรับตัวนี้นะครับอยู่ที่ 18.4 บาทแล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ 16.6 ขออภัยครับ 16.6 นะครับอีกตัวหนึ่งคือ TASCO นะครับก็ ทางนักวิเคราะห์ของเราได้มีการปรับคำแนะนำขึ้นมีการปรับประมาณการกำไรขึ้นด้วยหลักๆก็มาจากเขาสามารถที่จะนำเข้าน้ำมันจากเบเนได้อันนี้เท่าที่ทราบก็คือคุณฟลุกเนี่ยมีการพูดไปแล้วนะครับผมก็อาจจะ ไม่ขอพูดซ้ำนะครับแต่ว่าให้ในสัปดาห์นี้ผมจะพูดถึงเรื่องของเป้าหมายเชิงกลยุทธ์แล้วกันนะครับเป้าหมายเชิงกลยุทธ์สัปดาห์นี้เนี่ยอยู่ที่ 18.8 แล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ 16.7 นะครับสำหรับผลตอบแทนของผู้แนะนำในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ถือว่าเข้าเป้าตามธีมตัวหนึ่งนะครับคือตัว CK เนี่ยให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ขายทำกำไรไปเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม ขายทำกำไรไปที่ 21.4 ครับซึ่งเป็นราคาปิดของวันที่ 17 ตุลาคม ก็ให้ผลตอบแทนเป็นบวกอยู่ที่ 4.9% ผู้แนะนำอีกตัวหนึ่งก็คืออมตะนะครับอันนี้ก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ก็ทำให้ผลตอบแทนเนี่ยเป็นศูนย์นะครับสำหรับผลตอบแทนโดยเฉลี่ยของผู้แนะนำในสัปดาห์ที่แล้วก็บวกขึ้นมา 2.5% ก็ดีกว่าเซ็ตนะครับเพราะว่าเซ็ตเนี่ยลบไป 3.5% ครับผม ปัจจัยติดตามในสัปดาห์นี้นะครับในแง่ของอีเวนต์เนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องติดตามในเรื่องของสถานการณ์การสู้รบในอิสราเอลนะครับแล้วก็รวมถึงการประชุม ECB นะครับซึ่งจะมีการประชุมในวันพฤหัสนี้นะครับก็คาดจะคงอัตราดอกเบี้ยต่อไปนะครับแล้วก็ในฝั่งของกลุ่มแบงก์ออกไปแล้วนะครับงบในบ้านเราแต่ว่ากลุ่ม Real Sector เนี่ยน่าจะออกในช่วงสัปดาห์หน้ามากกว่านะครับแต่ว่าในฝั่งของสหรัฐเนี่ยก็จะมีผลประกอบการของหุ้นในกลุ่ม tech หลายตัวอย่างเช่น Microsoft Alphabet นะครับ Meta ก็ออกด้วยนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องติดตามในเรื่องของการประกาศผลประกอบการในฝั่งของสหรัฐนะครับในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นตัวเลข PMI เบื้องต้นนะครับในเดือนตุลาคมโดยภาพรวมเนี่ยภาคการผลิตเนี่ยยังอาจจะต้องหดตัวอยู่นะครับแต่ว่าดีขึ้นนะครับ ภาคบริการที่น่าจับตาคือในฝั่งของสหรัฐอาจจะกลับมาหดตัวได้เล็กน้อยนะครับจากเดิมที่เขาขยายตัวเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ต้องติดตามแล้วก็จะมียอดขาย บ้านใหม่นะครับของสหรัฐนะครับในวันที่ 25 ตุลาคมแล้วก็ทิ้งท้ายนะครับในช่วงปลายสัปดาห์ก็คือวันศุกร์เนี่ยจะมีตัวเลข PCE ของสหรัฐนะครับที่จะเปิดเผยกันของผมมีประมาณนี้ครับผม
ครับพี่นพขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับรายการโหนหุ้นครับ